<laughs> ข้าวหยังเนี่ยก็ลูกพี่บอกว่าหันอันนี้ข้าวหยังลูกนี่
เขาทีบ
ข้าวทิพย์
กล้องควนเขาข้าวเหนียว
เฮ้ยตัวนี้นี่ข้าวเหนียว <laughs> เดี๋ยววันเด็ดมีที่เด็ดแท้นะครับทีมงาน ข้าวเหนียวข้าว <laughs> ครับผมขบวนเริ่มมาแล้วนะครับขบวนเริ่มมาแล้ว แมนครับ
ในช่วงที่ให้สัญญาณนะครับเคารพสิ่งของพระราชทานทั้งหมดตรงเพลงสรรเสริญพระบารมีจะดังขึ้น
ผมเงินดีกับเขามาแล้วนะครับเงินดีเขามาแล้ว
สุภาพสตรีที่ท่านสะพายกระเป๋านะฮะให้ลดกระเป๋าลงนะครับให้ถอดกระเป๋าไว้ที่โต๊ะนะครับ
เจ้าเพชรสาเกตแล้วก็
เพราะว่าจะมีการบันทึกภาพนะครับภาพนี้
เผือกยักษ์เมืองตะกศิลานะครับกองสยาม
โอกาสที่จะได้เก็บบันทึกแล้วก็รายงานกลับคืนไปที่กองงานเลขานุการในพระองค์ก็มีส่วนนะครับก็ขอนำเรียนให้ท่านทราบครับ
<laughs>
แกรกไปแกรก นี่ก็เต้นในวงเวียน
ผู้สาวผู้สาวจะโวยวายผู้สาวมาแล้วนั่น
พอก็จะ